ร้าน MC มอไซค์นะครับวันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่ด้วยกันนะครับเป็นรุ่นยอดฮิตที่แบบว่าขายดีๆในตลาดชั่วโมงนี้เลยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่คันแรกนะครับผมกับเจ้า Honda Lead คันนี้นะครับเป็นรถปี 2023 นะครับคันนี้เนี่ย เลขไมล์วิ่งมาแค่ 1,000 กิโลรถบ้านเจ้าของมือเดียวนะครับได้มาพร้อมกับสีแดงสดแบบนี้แล้วคันนี้ผมบอกเลยว่าเจ้าของเนี่ยดูแลรักษารถดีมากนะครับผมเพราะว่าแกเป็นคนที่แบบรักรถนะเห็นไหมอย่างสีล้อแม็กอะไรพวกนี้แกก็เปลี่ยนมานะครับเบาะอะไรพวกนี้ก็มีการแต่งมานะครับผมแต่เครื่องยนต์นะครับยังคงคอนเซปต์ว่ารถเดิมๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมเอาไปลอง test ขี่มาแล้วเครื่องนุ่มมากนะครับบิดติดมือเลยแล้วก็พื้นฐานอะไรต่างๆคือเดิมทั้งหมดนะครับผมคันนี้ใครอยากได้ผมแนะนำว่าต้องรีบไวนะครับผมอ่ะแล้วก็ขยับกันต่อมานะครับเป็นเจ้า Honda Giorno นั่นเองตัวนี้จะเป็น giorno plus ตัว ABS นะครับก็คือเป็นตัวท็อปสุดของ Giorno เลยนะครับผมเลขไมล์จะวิ่งมาอยู่ที่ 6,000 กิโลเป็นรถปี 2024 นะครับเป็นรถบ้านเจ้าของคนเดียวอีกแล้วนะครับรถที่ร้านเราจะไม่มีรถประมูลนะครับจะเป็นรถที่รับซื้อตามบ้านแท้ๆ 100% ไม่มีรถประมูลนะครับแล้วก็ขยับกันลงมานะครับจากค่าย Honda มาเป็นค่าย Yamaha กันบ้างนะครับผมเริ่มกันที่คันนี้นะครับเจ้า Yamaha Grand filano นะครับตัวนี้จะเป็น Grand filano Hybrid เลขไมล์นะครับวิ่งมาแค่ 2,000 กิโลเท่านั้นเองเป็นตัวท็อประบบเบรก ABS นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าไงอ่ะกุญแจที่เป็นตัว keyless ให้นะครับเป็นรถปี 2023 นะครับหน้าไมล์ใช้มาแค่ 2,000 โลเท่านั้นเองขยับกันต่อมานะครับรถไซส์ลงมาหน่อยนั่นก็คือเจ้า Yamaha Fazzio 125 คันนี้จะเป็นรถปี 2025 นะครับอายุรถเขาเนี่ยแค่ 2 เดือนเท่านั้นเองไมล์นะครับมาแค่ 1,000 กิโลรถมือเดียวแล้วก็ได้เป็นชุดสีตัวใหม่นะครับสีตัวใหม่ตัวนี้เขาจะทำเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับคือสีนี้ค่อนข้างที่จะดูแบบมีความแบบน่ารักน่ารักนะครับผมอ่ะก็เหมาะสำหรับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะครับใครอยากจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือ2นะครับที่เป็นรถบ้านแท้ 100% ติดต่อมาหาผมได้เลยนะที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษม 77 นะครับผมนี่ก็จะมีรถให้ได้เลือกซื้อแบบนี้นะครับทุกอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในร้านของผมนะมีรถอยู่ประมาณ 90 กว่าคันนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.mcmocyc.com นั่นเองไงก็ฝากร้านเล็กๆเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ